ไอ้ทอง ไอ้เปรต ไอ้อุบาทว์ ไอ้ผัวชั่ว มาหลังแรงเรื่องการเมืองอยู่ได้ มาวิจารณ์การเมือง มาพนันกันอยู่ได้ มึงไม่เห็นใจกู
ไซ ร้องมันกินจิ้งหรีดก็มันละไซอะน้อง
มึงรู้ไหมว่ากูถูกข่มขืนไอ้ทอง ไอ้เปรต ไอ้ตายโหง ไอ้อุบาทว์
มึงถูกข่มขืนแล้วไหนแล้วมาลงบนกูแล้วมาตีกูไซอะ กันแล้วตีกูไซเรื่องไรอะ มึงถูกข่มขืนก็ถูกข่มขืนแล้วมาตีกู
ชาติเปรต กูถูกข่มขืน นี่ถ้ากูไม่ถูกข่มขืน กูไม่รู้เลยนะว่ามีหลายท่า มึงทำเปรตอยู่ท่าเดียว เสียวก็ไม่เสียว ไอ้พวกอุบาทว์ ไอ้พวกเปรต ไอ้ตายโหง ไอ้โจรนั้นก็ชาติทำหรอย เบอร์โทรก็ไม่ทิ้งไว้ให้ ไลน์ก็ไม่ให้กูไว้ ชาติเปรต มึงไปเอาไอดีไลน์กับเบอร์โทรไอ้คนที่ข่มขืนกูมาให้กูที ไปไอ้เปรตไป
ไปแกมันที่คนไป